คนปฏิบัติธรรมกับเบอร์ของนักบวชแม่ชีหรือพระเนี่ยเอาจริงๆจะวางคล้ายๆกันนะอาจารย์จะพยายามตัดเลขเสน่ห์ออกหรือว่าเลขที่มีเซ็กแอพพิลกับเพศตรงข้ามหรือว่าเลขที่ใช้แล้วมันจะดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างเงี้ยถ้าเป็นกลุ่มในสไตล์ลูกค้าแบบนี้อาจารย์จะตัดทิ้งไปเลยนะคะอย่างเช่นตัดเลข6ทิ้งแต่อาจจะยังใช้ในเรื่องราวของเลข2อยู่เพราะเลข2มันจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับเซนส์เป็นเลขที่สามารถที่จะสัมผัสในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีอาจจะยังใช้29ให้อยู่แต่ว่าจะตัดพวก63ตัดพวก25ตัดพวก66ต่างๆนานาอะไรแบบนี้ทิ้งออกไปไม่ให้ลูกค้าใช้นะคะเพราะว่าลูกค้าอาจจะแจ้งมาว่าต้องการปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นชีเป็นพระต่างๆนานาเลขทางโลกพวกนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมตอบโจทย์นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการปฏิบัติธรรมคือการทวนกระแสของโลกหรือว่าการปฏิบัติตนหรือว่าเป็นไปในทิศทางของ เขาเรียกว่าไงดี เป็นไปในทิศทางของโลกุตระเพราะฉะนั้นเราจะมาใช้เลขที่มีทิศทางแนวโน้มที่เป็นไปในแนวทางของโลกิยะมันก็ไม่เหมาะสมตอบโจทย์แล้วก็มันไม่ตรงเป้านึกออกไหมคะ อย่างนักบวชแม่ชีหรือผู้ปฏิบัติธรรมบางทีอาจารย์จะวางเลข5ให้ขออภัยค่ะปิวอาจารย์จะวางเลข5ให้ในเบอร์เยอะหน่อยหรืออาจจะมีเลข9หรืออาจจะมีเลข2หรืออาจจะมีเลข7นะคะ7ในที่นี้อาจจะเป็นพวกตระกูล79อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านบางคนยังต้องทำในเรื่องราวของการก่อสร้างในพระศาสนาวิหารทานต่างๆนานาทำโครงการใหญ่ๆให้พระศาสนาก็อาจจะเลือกใช้74หรือว่า47ก็ได้นะคะหรือบางทีก็อาจจะวางพวกเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยไม่ใช้เลข7ก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่า พอเราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในเรื่องราวของพระศาสนาหรือว่าต้องเข้ามาสร้างบารมีต่างๆนานาเนี่ยบางทีพอเราใช้เลข9มากๆก็จะหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพพรหมเทวดาท่านก็อาจจะมาสงเคราะห์ช่วยเหลือให้มีความเป็นไปในการทำโปรเจกต์ต่างๆเพื่อพระศาสนาให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ